รอยสิวกับรอยแดงเยอะมาก คลิปนี้จะมาแชร์วิธีลดสิว รอยสิวฉบับ 14 วันเห็นผล ให้เป็นแบบนี้มาดูกัน
สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเพียวจะมาพูดถึงเรื่องสิวและรอยสิว ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะครับผมว่าเพียวแบบว่ามีรอยสิวแล้วก็มีสิวอยู่เต็มสองแก้มแล้วก็คางด้วยนะฮะชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะฮะทำงานหนักด้วยพักผ่อนน้อยบวกกับงานที่ทำเนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับพัสดุมันต้องเจอฝุ่นพักผ่อนน้อยอีกมันก็เลยเป็นสิวขึ้นมานะครับบวกกับล่าสุดไปคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ทุกคนอาจจะงงว่าไปคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์มันเกี่ยวอะไรวะ เพราะว่าถ้าใครไปก็จะรู้เลยว่าวันนั้นอ่ะมันต้องไปเร็วหน่อยแล้วเราไปตั้งแต่ 11 โมงอ่ะมันเป็นแถวแบบเข้าแถวแบบกลางแจ้งอ่ะวันนั้นเราก็ทากันแดดไปแล้วก็มีพกร่มไปเว้ยแล้วมันเอาไม่อยู่เพราะว่ามันลากยาวทั้งวันจริงๆตั้งแต่ 11 โมงยันเย็นอ่ะเจอแดดทั้งวันกลับบ้านมาตอนกลางคืนรู้ได้เลยว่าแบบว่าเจ็บหน้าเพราะว่ามันเหมือนอักเสบสิวมันอักเสบแล้วรอยแดงเนี่ยมันก็เปล่งนะฮะก็อย่างที่รู้กันว่าพวกรอยดำรอยแดงนะถ้าเวลาเราเจอแดดมากๆเนี่ยมันจะหายยากนะครับจึงเป็นที่มานะครับในการรีวิวคลิปนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าทางแบรนด์ DI เหมือนรู้ว่าพี่กำลังประสบปัญหาอะไรอยู่นะครับติดต่อเข้ามาชวนเข้าร่วม challenge นะครับชื่อว่า DiiSuperZoomSkinChallenge นะครับผมก็ทางแบรนด์ DI เนี่ยจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่ครบเลยนะครับในเรื่องการดูแลตัวเองนะครับแล้ว challenge นี้เนี่ยก็คือจะให้เพียวเนี่ยทาน 3 ตัวด้วยกันนะครับที่มีชื่อว่า number 4 number 5 แล้วก็ number 7 นะครับ3สูตรนี้จะเป็นแบบตัวขายดีนะครับ best seller ของทางแบรนด์ DI เลยเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ number 4 เรามาดูกันว่ามีสารสกัดอะไรบ้างเป็นสูตรสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวนะครับมีสารสกัดจากกีวีข้าวจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับสารต้านอนุมูลอิสระและใบบัวบกก็จะช่วยลดสิวอักเสบสิวตันลดความมันสมานแผลแล้วก็รอยสิวด้วยต่อมานะครับก็สูตร number 5 จะเป็นสูตรดูแลรอยดำฝังลึกนะครับมีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสอโรเนียเบอร์รี่นะครับและดอกเบญจมาศป่าช่วยในเรื่องลดรอยสิวสมดุลความมันแล้วก็ผิวบางจากการทำเลเซอร์สุดท้ายนะครับ DAI number 7 สูตรนี้นะครับจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะครับมีสารสกัดแคโรทีนอยด์จากธรรมชาตินะฮะจากแครอทดอกแมรี่โกลด์และมะเขือเทศนะครับสารประกอบฟีนอลจากทับทิมมะกอกและสารสกัดจากเมล็ดองุ่นหรือที่เราเรียกกันว่า grape seed extract นะครับสารสกัดจากมะขามป้อมสารตั้งต้นกลูตาไทโอนโคเอนไซม์ Q10 นะครับกรดแอลฟาไลโปอิกทั้งหมดนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะครับปรับเฉดสีผิวจากผิวโดนแดดหมองคล้ำและชะลอการเสื่อมของเซลล์ทั้งหมด3สูตรนี้นะครับทางแบรนด์ DI ให้เพียวทดลองทานทั้งหมด 14 วันนะครับเพียวจะทานแบบว่าเช้าเย็นนะครับก็เช้าอย่างละเม็ดเย็นอย่างละเม็ดหลังอาหารนะครับก็กระปุกหนึ่ง30 เม็ดก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับและ challenge นี้ก็มี DiiSuperZoom Lens มาให้ด้วยนะครับผมเป็นเลนส์ที่เอาไว้เหน็บกับมือถือนะครับตรงหน้ากล้องของเราแล้วก็ซูมดูผิวแบบใกล้ๆอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าผิวตอนนี้ใกล้ๆผมเป็นยังไงบ้างนะนี่ผมก็ใส่เลนส์เรียบร้อยแล้วนะครับเลนส์ก็จะดูเหมือนเลนส์วายนะฮะเดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆกัน มันจะเห็นชัดเลยนะว่ามีรูขุมขนนะฮะรูขุมขนค่อนข้างกว้างแล้วก็รอยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรอยแดงรอยดำแล้วก็สิวนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากที่ผมทดลองทานครบ 14 วันแล้วผิวผมจะดีมากขึ้นแค่ไหนนะครับ
ตอนนี้ก็กินครบ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ตอนที่เพียวกินเพียวก็ได้กินช่วงประมาณ 11 โมงเที่ยงหรือบางวันก็บ่ายโมงนะหลังกินมื้อแรกเพราะว่าเป็นคนตื่นแบบ 10 โมงอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะกินข้าวมื้อแรกก็แบบเที่ยงทางที่ 2 ก็จะเป็นช่วง 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้นะฮะอันนั้นเขาให้กินเช้าเย็นเช้าเย็นใช่ไหมแล้วมื้อเย็นของเราก็คือค่อนข้างที่จะดึกหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรก็ผมคิดว่ามันก็แบบเป็นเช้ากับเย็นได้เหมือนกันนะกินประมาณอย่างเงี้ยนะจนมา 7 วันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูผิวใกล้ๆกันดูว่าแบบว่ามันจางลงหรือเปล่าเลนวายซูมไวเวอร์หูหาย <laughs> โอเคเดี๋ยวดูใกล้ๆ ก็จางลงนะครับบางจุดมันก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆจุดก็รู้สึกได้เลยว่าจางแต่สังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตรงเนี้ยก่อนหน้านี้ผมอ่ะจะเป็นแบบเม็ดๆแข็งๆไตๆแล้วตอนเนี้ยตอนกดอ่ะรู้สึกว่านิ่มลงตอนนี้ก็ยังทิ้งรอยไว้อยู่นะฮะแต่ว่าไม่อักเสบแล้ว
เหลืออีกแค่ประมาณไม่ถึง1สัปดาห์นะฮะก็จะครบ14วันแล้วนะครับมีแอบแกะสิวด้วย <laughs> ผมมีสิวตรงนี้ นะฮะแล้วก็แอบแกะนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรหรอก
ก็กินครบ 14 วันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผิวใกล้ๆกัน ก็ดีขึ้นนะ แต่ว่าถามว่ารอยมันหายไปเลยไหมมันก็ไม่ได้หายไปขนาดนั้นนะครับมันก็ยังเป็นรอยอยู่แต่ว่าถามว่ามันจางไหมมันจางลงไปเยอะเลย นี่ฝั่งขวานะ ตอนทีแรกฝั่งขวาสังเกตได้เลยว่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเปรียบเทียบเนี่ยรอยมันจะเป็นจุดแล้วเป็นเม็ดๆแต่คือตอนเนี้ยมันจางลงจริงๆนะฮะแล้วนี่เป็นสิวซึ่งก่อนหน้านี้ก็แดงแจ๋เหมือนกันนะตอนนี้ก็ค่อนข้างจางแล้วแต่ว่ายังไม่หายสักทีเดียวเพราะว่าเพิ่งกิน 14 วันเองเนอะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลมันแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ละคนการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะครับอาจจะนอนดึกหรือว่าอาจจะนอนน้อยอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะแบบขับถ่ายไม่ค่อยดีอาหารการกินการออกกำลังกายคือมันหลายปัจจัยมากจริงๆนะครับผลลัพธ์มันจะอยู่ที่แต่ละคนนะแต่ส่วนตัวคือเฮ้ยถ้าดูอย่างเงี้ยคือแบบมันดีนะเว้ยมันก็ไม่ได้แย่นะแต่พอซูมมันก็แบบมันก็ใกล้เกินเนี่ยอันจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าเป๊ะขนาดนั้นนะจะบอกว่า3ตัวเนี้ย4แคปซูลน่ะมันเหมือนกันแล้วเวลาผมกินน่ะผมจะเอาฝามาลองไงแล้วก็ใส่ทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วมีครั้งหนึ่งอ่ะผมลืมว่าผมหยิบกระปุกสีไหนใส่ลงไปแล้วจนผมต้องมานั่งเททุกกระปุกอ่ะนับว่ากระปุกไหนอ่ะมีเม็ดเยอะสุดถ้ากระปุกนั้นเม็ดเยอะสุดแสดงว่ายังไม่ได้หยิบออกมา <laughs> เพราะว่าจำไม่ได้จริงๆว่าหยิบเม็ดไหนออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่แบบก็ปั่นป่วนอยู่ตอนกินตอนนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับขอทวนอีกทีนะครับอันนี้สูตร number 4นะครับเป็นสูตรที่ลดสิวนะครับส่วน number 5 อันนี้จะเป็นสูตรลดรอยดำรอยแดงรอยสิวอะไรเงี้ยนะส่วน number 7 คำอะไรก่อน <laughs> เมื่อกี้ลิ้นพันกัน Number 7 นะครับ ก็เป็นสูตรที่ปรับผิวให้กระจ่างใสนะครับ ใช่ไหมก็ดูหน้าผากได้ตอนนี้ หน้าผากนี่คือสะท้อนแสงเลย ไม่น่าเกี่ยว <laughs> อันนี้หัวเมง เดี๋ยวเพียวขึ้น IG เอาไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสอบถามอะไรก็เข้าไปที่หน้า Fanpage IG ได้เลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะ ใครที่มีปัญหาสิว รอยดำรอยแดง รอยสิวนะครับ ผิวไม่สว่างใสนะครับ อยากให้ลองเปิดใจนะครับ เอาไปลองกินดูก่อนนะ อาจจะแบบไม่ต้องกินเช้าเย็นเหมือนผมก็ได้ อาจจะกินวันละครั้งหลังอาหารนะครับ แล้วก็รอดูผลลัพธ์นะว่าแบบเอ้ยมันถูกกับเราไหมนะฮะ เรากินแล้วมันมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ส่วนตัวพอใจมาก เหมือนทาง DI เขารู้ว่าผมกำลังแบบมีปัญหาอะไรอยู่นะ ติดต่อเข้ามาร่วม challenge ได้ทันเวลาพอดีเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดต่อเข้ามานะ แล้วก็อย่าลืม number 4 number 5 number 7 นะครับ ไปซื้อมาลองกินดู ถ้าใครซื้อมาลองแล้วเป็นยังไงนะฮะ หลังจากที่กิน 1 เดือน ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ว่ากินแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะฮะ มาแชร์ประสบการณ์กัน นี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับผม